Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you.
ตัวมันใหญ่อะแล้วมันเป็นด้วย
มีแบบอัดฟรีซก็มี อัดฟรีซก็มี โห นี่ ว้าว ได้ซื้อกลับเมืองไทยแน่ๆโอ้ยมีแบบกล้ามขายก็มีนะ
ใช่
นี่ของปลอมหรือของจริงเนี่ย
ของจริงครับ มาพูดไปอย่างนี้นะ
อันนี้ลดราคา โอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง นี่คือชายทะเล เหมือนกับบ้านเราแถวชายหาดที่จะมี ทำให้กิน วันนี้ต้องกินปูอลาสก้าได้ ไปที่โรงแรมมีทัวร์ลง ไปจองห้องอาหารไว้ไม่รู้จะมีปูให้กินหรือเปล่า แต่ตอนนี้ได้ซื้อลูกปูอลาสก้ามากินแล้ว กินลูกปูไปก่อน เดี๋ยวค่อยกินแม่ปูทีหลัง สมบูรณ์มากอะ อร่อย อืม เสียงกรอบดีจริงๆ <laughs> อันนี้ไม่สมบูรณ์ น้ำอะไรไหม
จานเย็นมากเลย
身をほぐしたらこのカニ酢につけてお召し上がりください。
เขาให้ทำอะไรอะลูกน้ำ
นี่แหละ
ล้างมือ
น้ำล้างมือเราล้าง
ไหนมาดูดิมันน้ำอะไรวะ มีกลิ่นป่ะ
เหม็น
เนี่ย
ใส่มะนาวแล้วก็ล้างมือ
มันเหมือนน้ำซุปอะ
น้ำจิ้ม
ลองลองเอาลองแตะ
มันเย็นเจี๊ยบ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 
เขาบอกว่าให้ล้างมือ
น้ำจิ้มเหรอ
ใช่ไหม
ลองชิมดิ
มันเหมือนกับไอ้น้ำไอ้นั่นอะ น้ำน้ำที่เราเวลาเราจุ่ม เอ้ยเราจิ้ม เอ้ยเราจิ้ม
จิ้ม
<laughs> อะไรนะ
จุ่ม
ไอ้จุ่มอะ
จุ่ม จิ้มจุ่ม
เหมือนกับกินหมี่เย็นอะ
อืม
อ๋อโอเค ทุกคนได้หมด โอเค Thank you.
ตาก็เอาด้วย
เฮียเจไม่กินอยู่คนเดียว
ถ่ายไว้ด้วย
อะไร
อืม หาลูกกรอบ
อ้าวตัวปูหายไปไหนเนี่ยคนนี้
มันจะหายไปไหนมันอยู่ในห้องหรือไง
<laughs> เอาคุณเบน หายไปข้างเลยอันนี้เป็นอะไรเป็นนี้เป็น
น้ำซุป
ไม่มีเห็นมีเนื้อปูเลย
เดี๋ยวเราต้องเอาลงไปต้มในแม่ก็ปิดให้มันเดือด
อ๋อโอเค
เขาเรียกหม้อไฟ
ปูต้ม นี่เขาผ่ามาให้หมดแล้วด้วยปอกมาหมด